โทษนะครับน้อง
ว่าไงครับ
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวิทย์ครับ
อุ๊ยชื่อเหมือนเพื่อนเราเลยอะ ว่าแต่มานอนทำอะไรตรงนี้หรอ
มานอนวิจัยเห็ด ไปเก็บเห็ดมา
มันมันมันต้องมาวิจัยที่นี่หรอ
โดน สารพิษจากเห็ดแล้วมันง่วงนอน
เห็ดมันมีพิษด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ เก็บแล้วรู้สึกง่วงนอน ก็เลยไม่เก็บละ
แล้วทำไมทำไมทำไมดู
นี่ยังชนหนูล้มเลย
ขวดติดมืออะ
ดูอะไรนะครับ
ขวดติดมืออะ
มันติดตั้งแต่เข้ามาแล้ว ว่าว่า ถ้าออกจากมันไม่ได้ ก็เลยติดไปเถอะ
ว่าไงน้องไปไปไปจบแคปมาเป็นไงบ้าง
เจ้าแคปมาอุ้ย
ใครมาเล่นดอกไม้ไฟแถวนี้เนี่ย
พี่ได้ได้ยินไหมปะ
รถระเบิด ไม่ใช่ดอกไม้ไฟ
หวานกันเลยดิคนเนี้ย
ไม่เหมือนกันหรอก
เอ้ย
จบปูนดีกว่าไม่อยากเป็นก้าง
นี่ไงพีทอันนี้ เอ้ย รู้จักยังพีทอะ
เคยเจอแล้วเคยเจอที่ ตรงนี้ เลี้ยงหมูอะ
อ่าโอเค ไปจกปูนจกแคปกันดีๆนะ
มันไม่เคยเจอเลย
อ่ะ
เคยเจอเหรอ
เคยเคยเจอตรง นานนานมากแล้วอะ
อ๋อใช่
ที่เลี้ยงหมูไง
ใช่ ใช่ ออมใช่ไหม
ไม่
เต่าเลยนะ
ไม่ใช่พีท พีทเพื่อนอาหลิงเอง
อ๋อใช่ พีทไง พีท
จำได้หรือเปล่า
จำได้สิ พีทใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ตรงที่เลี้ยงหมูใช่ไหม
ใช่
แล้วคุยกันตรงไหน
นั่นแหละ
ตรงไหนที่เลี้ยงหมู
แถวแถวคอกหมู
ไม่ใช่ ตรงที่กรอกน้ำ
หมายถึง
อันนี้คือแกลืมใช่ปะ
ต้องเดิน ไม่ได้ลืม
ลืม เขาเรียกว่าลืม
ก็ยังพูดไม่จบว่าต้องเดินจากคอกไปที่กรอกน้ำไง แล้วเราก็คุยกันตรงนั้น
ไป ไปนะหลิน
เจอกันพีทฝากดูน้องด้วยนะ
งั้นจะไปทำอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ถามว่าง
พี่ลิง
ว่าง
พี่พีขับรถพัง
เอ้า เรียกช่างสิ
พี่พีขับรถพังไวมาก
เห็นพี่เป็นช่างเหรอ
ใช่
เอ้า ไม่ใส่ ไม่ใส่ผ้าพันคอกันแล้วเหรอ
ไม่ใส่ใส่ก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สั่ง แค่ถามมันคือประโยคคำถามเข้าใจปะ
ครับ
มันร้อนอ่ะมันมันจะจกปูนมาพี่จนแบบอากาศมันร้อนเลยถอดออก
อืม อากาศมันร้อน
แล้วนี่นั่งทำอะไรกันนะ
อืม นั่งเล่นเฉยๆมานั่งด้วยกันปะล่ะ
ทำทำงานดีกว่า
พี่อยู่กับพี่หลิงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมา
ไปจกกันถึงไหนหรอ
จบปูนไม่เฉยอะ
อืม
แล้วแล้วเราอะทำอะไรกันอะ
นั่งเฉยๆ ไม่เชื่อถามนิดดิ
ไม่ทำงานกันเลยเหรอจบปูนอะไรเงี้ยจบปูนจบจบ
วาง
ไม่ทำแล้วครับ เหนื่อย
มีเงินใช่ปะ
ไม่มี
เหมือนกันเลยไม่มี
อ่ะ <laughs> นี่วะทำไม
อะไรนะครับ
ไม่มีเงินเหมือนกันเลย
ใช่ เห็นไหม ทำงานก็ไม่มีเงิน ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน
แล้วเอาเงินไปทำอะไรหมดอ่ะ
เพราะงั้นไม่ทำดีกว่า
ลองที่บาคาร่าหมดแล้ว
โอเค เนี่ยคุยกันเยอะๆจะได้ทำความรู้จักกัน มีจะได้มีเพื่อนเพิ่มไง
แต่แต่พีท
รู้จักอยู่แล้ว
แต่พีทไม่ให้เข้าเลยนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ ชีส
ชื่อ พ
ชื่อชีสี
ท หิวเลย
ชอบใช่ไหมชีสอะ
มีคนชื่อชีสจริง ที่อยู่เอ็นทีอาร์ไง จำสลับนิดหน่อยเฉยเฉย
อืมสลับแหละไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจลืมใช่ไหม
หน้าตาคล้ายคล้ายกัน ไม่ลืม จำได้อยู่แล้ว เจอที่กองน้ำไง ที่เติมน้ำ
เมื่อช่วง ปีที่แล้วปะ จำไม่ได้แล้วใช่ปะ
ถูก
ได้ช่างนะ
จำได้
ได้อะไรอ่ะบีอ่ะ เอ บี
จำได้ ไปส่งแลนด์ขาวหน่อยได้ไหมครับ
นั่ง
ไหมเนี่ย
กลับมาเธอ
เดี๋ยวจะไปพักแล้วนะ วันนี้ ตื่น เช้า ก็เลย เพลียนิดหน่อย
โอเค ได้ข่าวเหรอ
อะไรใช่แล้ว
แลนข่าวอยู่ตรงไหนวะอ๋อใกล้ๆแลนชมพูปะ ชีวิตว่ะ
แล้วหลังริมมาหรือเปล่าครับ
อาจจะมามั้ง
มิก็อาจจะมา
อ้าวหนูจะไปพักแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไปพักก่อน ถ้า ไม่ ถ้าไม่หลับก็มา
ก็ไปพักสิ
ตาม ตามอารมณ์ วิทย์ก็ไม่รู้
โอเค ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้
ไว้เจอกัน
กดผิด
ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
เจอกัน พักผ่อนเยอะๆล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้ไปแล้วนะ
โอเคครับ พักผ่อนด้วย
ครับ เธอมาเธอมาเพื่อบอกลา กลับมา